ชื่ออะไรครับ
เสียแรงครับ
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มา
เคยเคยมาทำอะไรครับโอ้จะปล่อยแล้ว
มาทำบุญ
ปล่อยนกครับสามสิบตัวนะครับ ถวายพุทธบูชาบารมีสามสิบทัศพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะครับ ตั้งแต่สมเด็จวัดธมจนถึงพระพุทธโคดมนะครับ
หายใจไหม
ง่ายครับ นี่ครับวัดพระธาตุเกตวัดเกตวัดเกตการามนะครับ มีพระธาตุเกตแก้วจุฬามณีนะครับ นะครับ ปล่อยเลยครับน้อง นี่คือน้องหวายจอมดื้อนะครับ เอาเลยไปแล้วสิบตัวนะครับเอาสิบตัวไปแล้ว อ่ะลูกลูกลูกถือให้พี่ให้พ่อหน่อย ไปนะฮะ
ครับผม
จะไปอยู่ทำไมนะฮะ ครับปล่อยซะนะฮะ
บินไม่ได้ตัวนึงอะ
มองกล้องเลยฮะ เนี่ยตองนะฮะ ใส่แรงเรียบร้อยนะฮะ
ผม
อ่ะใส่ส่งไป ครับวันนี้เราก็ได้ทำการปล่อยนก สามสิบ ตัวถวายพุทธบูชาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อุทิศบุญกุศลนี้ให้ทุกคนครับเจริญพรครับ